มีทั้งพันธุ์ไทยมีทั้งอเมซอนเลย แล้วก็มีพันธุ์ไทยข้างในอีกด้วยนะ ลงทะเบียนตรงนี้รับคูปองอาหารกลางวันอาหารว่าง ไม่มีคนเลย
ขอคูปองด้วยนะคะ
จ้ะ ดูก่อน
โมจิเอแคร์ค่ะ เป็นไส้ครีม
กาแฟอร่อยมากอย่างเข้มข้นเลย
รองศาสตราจารย์ดรกมลพรสอนศรีผู้ช่วยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า คณะวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะ ในนามของหน่วยงานผู้จัดซึ่งได้แก่สถาบันพระปกเกล้าและสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่วันนี้เราจะได้จัดการสัมมนาทางวิชาการเรื่องอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเป็นของปวงชนชาวไทย ใครใช้ผ่านรัฐผ่านองค์กรใดบ้างในวันนี้นะคะ
ถามพวกเรา ขออนุญาตนะครับ ตอบในใจไม่ต้องตอบผม ใครในห้องนี้อ่านอารัมภบทรัฐธรรมนูญบ้าง
อะไรนะ
ใช่ไหมครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ที่เราจะเห็นอารัมภบทอันนี้เป็นแรงบันดาลใจใหญ่ที่สุดให้กับหลายประเทศทั่วโลกที่ต่อสู้เรื่องเรื่องรัฐธรรมนูญ และถูกนำเอาไปใช้ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูต่อนะครับ ที่มาร์กเลย นะครับ พูดถึงการสลายของชนชั้น พูดถึงการสร้าง เผด็จการชนชั้นกรรมชีพ นะครับ เหมือนกับยุทธศาสตร์ รัฐธรรมนูญกำหนดเป้าหมายกำหนดวัตถุประสงค์ทางการเมืองของประเทศ นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยแหละ ดูหัวข้อวันนี้
คือสิ่งที่สูงที่สุดเนี่ย คุณจะเห็นว่ารูโซบอกว่าสัญญาประชาคมของรูโซคือเราทุกคนยอมมอบอำนาจส่วนหนึ่งยอมมอบอำนาจทั้งหมดให้กับ ผู้ปกครอง มี
มีข้าวผัดสปาเกตตี้ไก่ย่างจิ้มแจ่ว แล้วก็ กล้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ น่ากินไหมคะข้าวผัดทะเลกุ้งปลาหมึก ผลไม้มีส้มองุ่นแล้วก็ต้มจืดเยื่อไผ่มีเห็ดหอมด้วย เอา ห้องน้ำรัฐสภา กลับละ